สวัสดีครับ วันนี้นะครับจะพูดเรื่องเกี่ยวกับการลงทุนในคอนโดให้เช่านะครับ เขาบอกว่านะครับเริ่มต้นลงทุนคอนโดฮะ เราจะตั้งค่าเช่าเท่าไหร่ดีนะวันนี้พูดกันถึงเรื่องการจะตั้งค่าเช่าให้คุ้มค่ากับการลงทุนนะครับ ครับสำหรับเนื้อหาสาระในคลิปวันนี้นะครับผมเอาบทความดีๆนี้มาจากนะครับเว็บไซต์นะครับ thinkofliving.com นะครับผู้เขียนบทความนะครับชื่อคุณพรภัทรานะครับ ไปเริ่มกันเลยดีกว่าครับวันนี้จะพูดเกี่ยวกับเรื่องการลงทุนในคอนโดนะครับหัวข้อแรกที่จะคุยวันนี้เลยนะครับเขาบอกว่า เริ่มต้นลงทุนคอนโด จะตั้งค่าเช่าเท่าไหร่ดีนะจะตั้งค่าเช่าเท่าไหร่ดีอันนี้คือ อันนี้ผมตอบก่อนเลยก็ได้นะ <laughs> ก่อนที่จะไปอ่านเนื้อหาสาระของผู้เขียนคือคุณพรภัทราเนี่ยนะฮะ สำหรับตัวผมเองเนี่ยจะถามว่า คอนโดที่เราจะลงทุนเนี่ยนะฮะเราจะตั้งค่าเช่าเท่าไหร่ดี อันดับแรกก่อนเลยว่า มันถามแบบนั้นไม่ได้ อันนี้คือในแง่ของผมนะเราจะถามแบบนั้นไม่ได้คือเราอะจะต้องดูก่อนว่า ไอคอนโดที่เราจะซื้อเนี่ย เขาให้เช่ากันเท่าไหร่แถวนั้นน่ะหรือคอนโดในตึกที่เราจะซื้อเนี่ยเขาให้เช่ากันเท่าไหร่ ตึกข้างเคียงให้เช่ากันเท่าไหร่เราถูกกว่าตึกข้างเคียงเพราะอะไรหรือเราแพงกว่าตึกข้างเคียงเพราะอะไร ต้องหาคำตอบให้ได้นะ แต่ว่าพอมีคำตอบแล้วคุณก็ไปพิจารณากันเอาเองว่า อ๋อของเรามันถูกกว่าเพราะอันนี้หรือเราแพงกว่าเพราะอันนี้เฮ้ยหรือว่าของเราที่มันถูกกว่ามันอาจจะแพงกว่าก็ได้หรืออาจจะเท่ากันก็ได้นี่หว่าทำไมถึงไม่ตั้งราคาถูกกว่าตึกข้างเคียงนะครับอันนี้จริงๆแล้วเนี่ยเราควรจะต้องรู้ก่อน ที่เราจะซื้อคอนโดอยู่แล้วนะครับไม่ใช่ว่าคุณลงทุนซื้อไปเรียบร้อยนะจะซื้อเงินสดหรือกู้เงินธนาคารมาก็ตามคุณลงทุนไปเรียบร้อยแล้วคุณเข้ามาถามว่าเฮ้ยไอคอนโดที่เราซื้อมาเราตั้งราคาเช่าเท่าไหร่ดี แบบนี้ถือว่าผิดพลาดอย่างมหันต์นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราควรต้องรู้ตั้งแต่แรกแล้วนะครับว่าคอนโดที่เราจะซื้อเนี่ยเราควรจะตั้งที่ราคาตั้งค่าเช่าที่ราคาเท่าไหร่ นะพอคุณรู้ปุ๊บคุณจะคำนวณแล้วว่า ไอราคาคอนโดที่คุณซื้อมาเนี่ย มันแพงไปหรือเปล่านะเมื่อเทียบกับ ผลตอบแทนจากค่าเช่ามันจะคุ้มค่าหรือเปล่านะถ้าดูแล้วไม่คุ้มก็ไม่ต้องลงทุนตั้งแต่แรกเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าสำหรับผมเนี่ย ผมจะ ไม่มีคำถามเลยนะฮะคำถามแบบชื่อคลิปวันนี้นะผมไม่ได้จะชื่อคลิปชื่ออะไรนะแต่ว่า เนี่ยโจหัวมาบอกว่าเริ่มต้นลงทุนคอนโดตั้งค่าเช่าเท่าไหร่ดีอันนี้จะไม่มีคำถามนี้เลยนะถ้าคิดแบบที่ผมคิดเมื่อกี้นะที่บอกไปนะเอาไม่เป็นไรเอาไปว่าเราบทความเข้ามาก็ อ่านให้ฟังแล้วกันนะฮะบทความนี้เขียนโดยคุณพรภัทรานะฮะ คุณพรภัทราบอกว่านะครับ อยากลงทุนกับเขาบ้างนะ เพราะแค่ออมเงินในธนาคารเนี่ยได้ดอกเบี้ยน้อย มีคนเคยบอกว่านะครับสู้เอาเงินมาลงทุนในอสังหายังจะดีกว่า ให้คนปล่อยเช่านะคือให้คนมาเช่าเนี่ยเสมือนช่วยเราผ่อนกับธนาคารไปเรื่อยๆ ไม่ต้องจ่ายเยอะดีไม่ดีได้คนช่วยผ่อนให้ฟรีๆแถมได้กำไรอีกนะครับและสุดท้ายห้องก็ตกเป็นสินทรัพย์ของเราขายต่อเมื่อไหร่ก็ได้ เนี่ยคุ้มในคุ้มนะเขาบอกคุ้มในคุ้มนะ จากคำของคนเคยบอกนี่แหละเย้ายวนเชิญชวนใจไม่น้อยเลยใช่ไหมคะอันนี้คือคุณภัทราพรภัทราเขียนนะ สำหรับหลายคนที่อยากลงทุนอสังหาริมทรัพย์ เพราะคนเขาเคยพูดเป็นเสียงเดียวกันว่ามันดีนะ ไม่ยากไม่ซับซ้อนแค่มีเงินเย็นสักก้อนหรือถ้าไม่มีใช้แค่เครดิตที่มีกู้เอาก็ได้พอซื้อห้องได้ก็เอามาปล่อยเช่าง่ายนิดเดียวเองนะแต่รู้หรือไม่คะเขาเขียนผมอ่านตามนะรู้หรือไม่คะภายใต้ความนิดนี่แหละค่ะที่ไม่นิดอย่างที่คิด เพราะหากใครลงทุนซื้อคอนโดมาสักห้องหนึ่งแล้วปล่อยเช่า นะโดยขาดความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการตั้งราคาค่าเช่าที่สมเหตุสมผล และไม่ได้คำนึงถึงการคิดอัตราผลตอบแทนที่จะได้รับจากการเช่า ก็จะทำให้เราคาดการแนวโน้มผลตอบแทนได้ยาก ยิ่งนานวันไปก็ยิ่งงง ว่าตกลงค่าเช่าที่ได้มาสรุปได้กำไรหรือขาดทุนกันแน่ บ้างก็ปล่อยเช่าเป็นปี นะ ทำไมยังไม่มีผู้เช่าเลยนะกลายเป็นว่าลงทุนซื้อคอนโดมาทั้งทีแต่กลับได้หนี้และภาระไปแทนที่แบบนี้ก็ไม่เอาไม่ไหวนะ นะครับนี่คือผู้เขียน นะแต่อย่างที่บอกนะว่า เรามาคำนวณตามหลักสูตรวิชาการอะไรก็ตามว่าผลตอบแทนต้องได้เท่านั้นเท่านี้เพราะฉะนั้นเราควรจะ ตั้งค่าเช่าไว้เท่านั้นเท่านี้ แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนร่วมตึกคุณหรือว่า เพื่อนร่วมทำเลของคุณแถวนั้นเขาไม่สนใจเขาแข่งกันดั้มราคา เพื่อหาคนเช่าให้ได้ ไอ้สูตรที่คุณคำนวณก็ไม่มีประโยชน์อยู่ดีสุดท้ายคุณก็ต้อง ลดราคาเพื่อนะยังชีพประคองชีวิตของตัวเองไว้ผมใช้คำนี้เลยแล้วกันเพราะว่าอะไรเพราะว่าแบกรับการผ่อนชำระไม่ไหวแล้วนะหาคนมาช่วยเช่า ก็ยังดีครึ่งหนึ่งก็ยังดี นะบางคนเป็นอย่างนั้นนะผ่อนกันเดือนละ 13,000 14,000 หาคนเช่าเดือนละ 7-8 พันก็ยังดีเอาไว้ก่อนนะ ตอนนี้ส่วนใหญ่จะเป็นแบบนั้น นะครับ ครับ เขาบอกว่านะครับ ปล่อยเช่าคอนโดดีอย่างไรทำไมต้องปล่อยเช่า นะ ก็ลองดูแล้วกันว่าทำไมถึงต้องปล่อยเช่า <laughs> ก็มันก็หลายคนก็มักจะพูดว่า Passive income นะครับ Passive income คือให้เงินทำงานแทนเรา นะครับ ก็เดี๋ยวลองไปดูกันว่าข้อดีของการปล่อยเช่าคอนโดนะครับที่รวบรวมมาทั้งหมดเนี่ยนะครับ 5 ข้อเนี่ยนะครับ มันเป็นยังไงบ้างอ่ะไปดูกันนะ เขาบอกว่านะครับข้อดีของการปล่อยเช่าคอนโดนะครับ ข้อแรกเลยนะครับคือ 1 สร้างรายได้เพิ่มนะ สร้างรายได้เพิ่มอีกช่องทางให้เจ้าของห้องตลอดทุกเดือน โดยเจ้าของห้องไม่ต้องลงแรงเยอะ แต่อาจจะต้องจัดการค่าใช้จ่ายให้เรียบร้อยในช่วงแรกๆนะข้อ 1 คือสร้างรายได้เพิ่ม ข้อ 2 คือลงทุนไม่ต้องลงแรงเยอะ นะ เขาบอกว่านะครับลงทุนให้เงินทำงาน เจ้าของห้องไม่ต้องลงแรงเยอะ แต่อาจจะต้องจัดการเรื่องค่าใช้จ่ายต่างๆ ให้เรียบร้อยในช่วงแรกๆนะฮะ ข้อ 3 คือกู้เงินจากธนาคารได้ แล้วก็เป็นการเพิ่มโอกาสในการลงทุนนะครับ ข้อ 3 บอกว่ากู้เงินจากสถาบันการเงินมาซื้อคอนโดได้ เพิ่มโอกาสให้คนที่ไม่มีเงินเย็น สามารถลงทุนได้ แต่ควรคำนึงถึงความสามารถในการผ่อนชำระ กรณีที่บางช่วงไม่มีผู้เช่า เราควรผ่อนได้โดยไม่เจ็บตัว เนี่ยผมอ่านให้ฟังก่อนแล้วกัน 4-5 ข้อนะ ข้อ 4 คือบอกว่าให้ผลตอบแทนสูงกว่าการฝากเงินธนาคารนะ ข้อ 4 คือบอกว่าสำหรับคนที่มีเงินเย็น และอยากสร้างผลตอบแทนให้งอกเงย สามารถนำไปลงทุนปล่อยเช่าคอนโด ซึ่งมีแนวโน้มได้รับผลตอบแทนสูงกว่าฝากแบงค์เพื่อเอาดอกเบี้ยนะครับ ข้อที่5นะครับคือลดหย่อนภาษีได้นะ ข้อ 5 คือบอกว่าดอกเบี้ยที่ผ่อนคอนโดเนี่ยสามารถเอามาลดหย่อนภาษีได้อีกทางนะครับ นี่คือ 5 ข้อดี ของการปล่อยเช่าคอนโดนะ และสรุปให้ฟังอีกทีนะ อาจจะเสริมแต่งเติมแต่งคอมเมนต์ขึ้นเข้าไปด้วยแล้วกันนะครับ ข้อ 1 คือสร้างรายได้เพิ่ม อันนี้แน่นอนอยู่แล้ว ถ้ามีคนเช่านะถ้ามีคนเช่ามันมีรายได้เพิ่มแน่นอน ไม่ต้องอธิบายอะไรกันมากนะครับ ข้อ 2 บอกว่า 2 ลงทุนไม่ต้องลงแรงเยอะ อันนี้ก็จริงนะครับ ลงทุนไม่ต้องลงแรงเยอะ ก็คือถ้าคุณ ใช้เงินซื้อ คอนโดเพื่อมาปล่อยเช่าก็คือใช้เงินลงทุน นะครับ ถ้า ไม่มีเงินขนาดนั้นก็กู้ก็เหมือนกัน ก็คือไม่ต้องลงแรงนะฮะ แต่ว่าสำคัญที่สุดคือต้องเลือกให้ถูก เลือกให้ถูกทำเล เลือกให้ถูก เขาเรียกว่าไงอ่ะให้มันโอเคอ่ะให้มันโอเคอ่ะคือต้องพิจารณาค่อนข้างละเอียดนะครับ ข้อ 3 คือบอกว่ากู้เงินจากธนาคารได้เพิ่มโอกาสในการลงทุนนะครับ ข้อนี้นะครับหลายๆคนก็มักจะพูดกันเสมอว่าอสังหาริมทรัพย์เนี่ยเป็นการลงทุนที่ ใช้เงินคนอื่นลงทุนได้นะครับ ซึ่งถ้าเกิดเราใช้เงินคนอื่นในการลงทุนได้แล้วมีผลตอบแทนเนี่ยเขาเรียกว่ามันจะเป็นพลังทวีคูณนะครับ ผมยกตัวอย่างง่ายๆนะยกตัวอย่างง่ายๆ สมมุติว่า คุณซื้อคอนโดในราคา 2 ล้านบาท สมมุตินะครับ คุณซื้อคอนโดในราคา 2 ล้านบาท แต่ว่าอันนี้เป็นตัวอย่างที่ค่อนข้างที่จะเพ้อฝันนะ ผมยกตัวอย่าง เป็นตัวอย่างที่ค่อนข้างเพ้อฝันแต่ให้เห็นภาพชัดเจนนะครับ สมมติคุณซื้อคอนโดในราคา 2 ล้านบาท คุณกู้ธนาคาร1ล้าน8แสนบาท คุณดาว 200,000 คือ 10% นะ สรุปง่ายๆคือคุณควักเงินตัวเองออกไปเนี่ยในการซื้อคอนโด 2 ล้านเนี่ยคุณควักเงินของคุณออกไปจริงๆอ่ะคือแค่ 200,000 เพราะคุณกู้ได้แค่1.8 ล้านคุณต้องเอาเงินตัวเองไป 200,000 สมมติไอ้ค่าเบี้ยใบ้รายทางอะไรไม่ต้องพูดถึงนะค่าโอนค่าภาษีค่านู่นนี่ไม่ต้องพูดนะ เลขกลมๆนะซื้อคอนโด2ล้านลงเงินเอง 200,000 นะครับ ผ่านไปสัก 2-3 ปีสมมุตินะครับ ขายไป หักลบกบหนี้แล้วได้กำไร 200,000 นะครับ ถามว่า คุณลองคำนวณดูดีๆว่าผลตอบแทนที่คุณได้กำไรเท่าไหร่บางคนบอกว่าอ๋อได้กำไร 10% สิเพราะว่าได้กำไร 200,000 ไง คอนโดมันราคา2ล้านไงลงทุนไป2ล้าน นะได้กำไร 200,000 ก็คือกำไร 10% ไม่ใช่นะครับจริงๆแล้วคุณได้กำไร 100% นะฮะ เพราะว่าอะไรเพราะว่าคอนโดเนี่ย คุณกู้ซื้อมานะคุณกู้มา1.8 ล้านคุณเติมเงินเองจริงๆแค่ 200,000 เพราะฉะนั้นพอคุณขายได้กำไร 200,000 เท่ากับคุณได้กำไร 100% 100% นะครับสมมติคุณถือคอนโดเนี้ยไว้สัก2ปีเท่ากับคุณได้ผลตอบแทนปีละ 50% นะครับปีละ 50% อันนี้คือข้อดีของการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์โดยกู้เงิน มาลงทุนนะครับนี่คือข้อดีแต่ว่า มันก็ควรจะพอสมเหตุสมผลนะเพราะหลายๆคนเดี้ยงและ เรียบร้อย <laughs> เรียบร้อยหนี้เสียเรียบร้อยก็เพราะ มุ่งเน้นกับการกู้มากเกินไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ข้อดีข้อที่3เนี่ยนะครับ ก็คือบอกว่า กู้เงินจากธนาคารได้นะเป็นการเพิ่มโอกาสในการลงทุน นะครับ ข้อที่4ก็คือ ให้ผลตอบแทนสูงกว่าการฝากเงินธนาคารอันนี้ก็คือสำหรับคนที่นะครับมีเงินเย็นๆนะแทนที่จะเอาเงินไปฝากดอกเบี้ยร้อยละ1 จุดกว่านะคุณเอามาซื้อคอนโดแล้วไปปล่อยเช่านะปล่อยเช่าได้บ้างไม่ได้บ้างสุดท้ายนะผลตอบแทนเอามาเฉลี่ยกับเงินลงทุนเนี่ยได้มากกว่าดอกเบี้ยเงินฝากคุณก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับแต่ว่ามันจะแตกต่างกับการฝากเงินก็คือว่าการฝากเงินเนี่ยคุณถอนเงินสดออกมาเมื่อไหร่ก็ได้นะครับแต่ว่าคอนโดเนี่ยไม่ได้นะฮะอาจจะติดและติดยาวก็ได้แต่ค่าเช่าไปเรื่อยๆได้เงินก้อนคืนอาจจะยากนะครับ ข้อที่ 5 คือลดหย่อนภาษีได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยข้อนี้คือสำหรับคนที่กู้เงินธนาคารเท่านั้นคือดอกเบี้ยที่ผ่อนคอนโดเนี่ยสามารถเอามาลดหย่อนภาษีได้ผมไม่แน่ใจว่าตอนนี้น่าจะเป็น 100,000 บาทแล้วนะที่เอามาหักเป็น ลดหย่อนเป็นหักเป็นค่าใช้จ่ายได้นะครับดอกเบี้ยที่ผ่อน เป็นเฉพาะสินเชื่อบ้านไม่ใช่สินเชื่อบ้านสิสินเชื่อเพื่อการเคหะนะจะเป็นบ้านทาวน์เฮาส์คอนโดได้หมด นะครับนี่คือ5ข้อนะที่บอกว่าเป็น5ข้อดีของการปล่อยเช่าคอนโด นะครับ มาดูกันต่อนะฮะในบทความบอกว่าอันดับแรกเลยนะครับต้องรู้ก่อนนะว่าการปล่อยเช่าคอนโดนั้นดียังไงทำไมนักลงทุนส่วนใหญ่จึงตัดสินใจซื้อคอนโดมาปล่อยเช่ากัน จริงๆแล้วการปล่อยเช่าคอนโดถือเป็นทางเลือกหนึ่งของการลงทุนในอสังหา ที่ได้รับความนิยมมายาวนาน นะและเป็นที่นิยมในหลายประเทศด้วย เนื่องจากสามารถสร้างผลตอบแทนในระยะยาวได้ ใครที่หวังได้ผลตอบแทนกินแบบยาวๆได้หลายๆปีไม่อยากแค่เก็งกำไรซื้อมาขายไปก็แนะวิธีการปล่อยเช่าเลยนะครับเขาบอกว่านะครับข้อดียังมีอีกมากมายนะ วงเล็บนะเขาบอกว่าหากลงทุนเป็นแต่หากผู้ลงทุนยังขาดความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการตั้งราคาค่าเช่า ก็อาจเกิดผลเสียได้เช่นกันโดยเฉพาะนักลงทุนมือใหม่ เพราะหากตั้งราคาถูกเกินไปอาจขาดทุนได้แต่ผลตอบแทนไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับได้ผลตอบแทนไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยหรือตั้งราคาสูงเกินไปก็หาผู้เช่าไม่ได้ดังนั้นควรเรียนรู้ที่จะตั้งราคาเช่าให้เหมาะสม โดยหาข้อมูลราคาเช่าในทำเลและโครงการนั้นๆว่ามีการปล่อยเช่าที่ในระดับราคาใด อันนี้คือที่ผมบอกจากต้นคลิปแล้วนะ คำนวณผลตอบแทนจากการเช่าให้สอดคล้องรวมถึงอาจ ตกแต่งห้องให้ดีนะเสนอออปชันบางอย่างให้ผู้เช่าเพิ่มเติมก็เป็นวิธีที่จะดึงดูดผู้เช่าและแข่งขันกับคู่แข่งในตลาดได้อย่างไม่ยาก นะครับ นี่คือหนึ่งบทความจากนะครับ Think of Living นะครับก็บทความนี้ผู้เขียนคือคุณพรภัทรานะผมต้องบอกก่อนว่า ผมจะเอาบทความนี้มันจะมีค่อนข้างหลายเรื่องนะแต่เป็นการเกี่ยวกับเรื่องการคอนโดให้เช่านี่แหละผมจะมาแบ่งซอยเป็นคลิปให้สั้นๆให้เพื่อนๆฟังแบบนี้แหละอันนี้ก็ไม่รู้สั้นหรือเปล่านะ ลองดูแล้วกันนะครับสำหรับคลิปวันนี้ผมไปละขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันนะครับ ไปแล้วครับสวัสดีครับ